สวัสดีครับ อยู่กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่เราก็ยังอยู่ที่ พลายสิริมงคลอยู่นะครับ พลายสิริมงคลเห็นอะไรไม่รู้นะครับ ดูดูท่าทางเหมือนไม่ได้สนใจมาทางนี้นะครับ เหมือนหันไปทางนู้นนะครับ ใครโยนหญ้าให้ครับ ใครครับนั่น โอ้ ใครไปยืนอยู่ตรงนั้นครับ เหมือนยายสาเลยนะฮะ แปลกๆนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ มองเหมือนควาญเต้ยแต่ทรงผมนี่ไม่ใช่นะครับ ดูพลายสิริมงคลสงสัยครับ ดูครับ ใครครับเนี่ย
ไอ้เย้ เจ้าเฮ็ดผมเก่งใจพวกผมไหวเนาะ
โอ้
แบบแบบบู
โอ้ยว่า โอ้ยเดี๋ยว นั่นคือเด็กเปียส่งผมไหม
โอ้ยเปลี่ยนไปครับพี่น้อง
ผู้ใดบ่ฮู้นี่คือสมาชิกใหม่ของเราเลยครับ ควาญเต้ยของเราบ่อยู่แล้ว
ขอขอขอช่องนี้นะครับอยาก คือช่องนี้เป็นตะมวนนะครับผม ก็เลยมา ลองเบิ่งนะครับ
มาขอเขาเหรอ
ครับมาขอเขา
ยังได้ก็ต้องพูดแล้วต้อง บอกถามหัวหน้าทีมงานก่อนแล้วว่าควาญเต้ยไปแล้ว
หัวหน้าพรรคผมบอกครับ ต้องไปหาหัวหน้าพรรคนะวันนี้
เอาไปหาหัวหน้าพรรคแล้ว ระวังหนึ่งอีกคนหนึ่งครับ ข้าวเดียวเท่านั้นนะครับทรงผมมาเลยครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งแต่เบิ้ง เบิ้ง ไปสิเร็ว
เออไปกินใจต้องผมมาเลยเนาะ
โอ้ยเห็นทรงผมตกใจครับ ส่งดีจะได้ไปไหนมาติดเออ
สวัสดีเป็น ทางช่องของเรานะครับผมไปพ่อไปสั่งไอ้คอนเทนต์สั่งวิกมาเองนะครับผม กำลังมาหอดครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะคิดคลิปให้พี่น้องไปเบิ้งครับ
โอ้
คลิปที่ห้าครับ
ยโอ้โอ้ทัวร์อะไรหรอก
นี่กับฝากครับด้วยครับพี่น้องครับฝากติดตามพวกเรานะครับ
โอ้ คักเจ้าอ่ะ อีสมาชิกใหม่ของเรานะครับ มาเต้นควาญเต้ยครับ
ครับ
เขามาจากอ่าเซาท์แอฟริกานะครับ
ครับ
ดูจากทรงผมเขาก็รู้แล้วถักเก็ตด็อกแค่ยังดีนะครับ มันเป็นทรงผมเงาะป่าสิ
แบบแบบบู
โอ้ย โอ้ย ไปเนี่ยไม่แต่ไกลเขาว่าแต่ผู้ใดเว้ย
อืม
เจ้าไอ้ห่านเฮ็ดไปสักทีอะไรสิละ
แบบแบบบู ครับ
ไปบุไปว่าหยังไปบุ
มินิมินิสาไก่ครับ
สาไก่
ครับสาไก่
ส่งผมสาไก่ตัวดิ
สาไก่อยู่ในเต็นท์นะครับไม่ใช่อยู่ในเต็นท์ผมอยู่ในเต็นท์ ไม่ชอบอยู่ในป่าครับ
สะว่าล่ะผมนี่
สาวท่านได้กำลังได้มาแกะนี่ไง กำลังแกะดิคอนเทนต์มันกำลังเอาหายใหม่ครับ นี่กำลังอ่อนนี่
โอ้คือว่าติดเจ้าถ้าเจ้าใส่ทรงไอ้เจ้าไว้ทรงนี่นะ คืออยู่เปลี่ยนสไตล์อยู่
กำลังเอาไอ้ไทย ให้ไอ้ อันนั้น ยัง
เด้ พานอดนะ
เออคนออด กวนคนออดเดี๋ยวคนออดเลย
ที่เดี๋ยวจะไปกวนพานอดพานอดได้หวยอะ
หัวหน้าพรรคเขาครับ
โอ้ อันนี้ข้างหลังนี่ว่าแต่ยายสาครับ
อืม
เจ้าก็สร้างเฮ็ดได้เนาะ พญายสิริมงคลเห็นนี่ตกใจเลยว่ะ ว่าอยู่หันไปทางใดสร้างคือหันตามคักแท้วะ
พ่อใหญ่ก็เฮ็ดบ่เกรงใจส่งผมเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ดูครับ มันเป็นทรงผมไฮไลท์นะครับไม่ได้สระมาหลายวันแล้วครับ ดูครับ มีฝุ่นด้วยนะครับนี่ครับ
เออ
โอ้ยของแท้ตัวนี้
ของจริงครับของจริงครับ ของจริงครับ
<laughs> คือเจ้า เจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนี่
คิดเห็น
กับสถานการณ์โควิด
สถานการณ์ช่วงนี้อยู่ครับผม นี่ก็ต้องดูแลดูแลกันก่อนด้วยครับพี่น้องครับ ไม่ได้ครับฝากเป็นแรงใจให้สุขทุกคนนะครับผม เฮ็ดใส่ ชีวิตให้อย่างระวังครับใส่ชีวิตให้มีค่า
อืม
คุ้มค่า กับชีวิตที่เราที่ที่เหลืออยู่ครับผม
แล้วคิดจังใดกับทรงผมทรงนี้
ส่วนผมช่วงช่วงนี้ผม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 คิดว่ามันร้อนไป
<laughs> ไอ้ใส่มือมือได้บ่ติด
เออใส่มันมือไม่ได้หรอกครับผมเป็นคนหงุดหงิดง่ายครับ
เอ้ยใส่
แต่ว่าเฮียเฮียออกเฮียหลบ อยากถอดหอดเสื้อหอดเผาไปแล้ว
ใส่ปรุงยาบ่ต้องเวลา ปรุงยาบ่ต้องใส่ใส่หมวกดอก
ครับ
ใส่ตัวนี้ละไป ถ้าพาขี่รถย่างไอ้อ้อมบ้านนะบ่มีผู้ใดจำเจ้าได้ดอก
แต่งตัวเขาดีๆนะพี่เนาะ
เออ
ใส่แว่นตาป่อ
<laughs> เออใส่แว่นตาแว่นตาดำคือสิคืออยู่
ตาดำคือ
จะมาแต่ทางใดนี่
ฮะ
นี่ควันออดว่าฮอดนะ
คนออดกินฮอดบ่ครับผม บ่แม่นอันคนออดกินฮอดดอกอันอันนี้มันแง่เขาดังกว่า
<laughs> มีคนถามบ่ว่าเป็นหยังคือไว้หนวดไว้เข้า
ก็บ่มีคนถามเลยครับแต่มีคนถามอยู่แต่ผมให้คำตอบเพิ่นบ่ได้ครับ
มีคนถามข่อย
ว่าจั่งใดครับ
เขาเขาว่าเป็นหยังคือไว้หนวดไว้เข้า
ครับ
ข่อยก็เลยตอบเข้าไปว่าข่อยเคยไว้ใจแล้วมันไว้ใจไผผู้ใด
อืมครับก็เลยไปหน่อยไว้เข้านะครับ
<laughs>
เอาโอเคครับสุดยอดมากครับ
เคยไว้ใจแล้วครับ
ครับ
มันไว้ใจผู้ใดบ่ได้
อืม
ก็เลยไว้หนวดไว้เข้าเขาก็ย่างหนีเลยตัว
ครับ
เพราะว่าข่อยกวนกวนจังไดดอก
กดอุ้ย
เจ้าบ่จะทอดเด้อสิอันนี้คลิปนี้ห้าเลยแล้วผู้ใดที่บ่เคยเห็นปันเตยนะครับ ในรูปลักษณ์นี้นะครับ <laughs> ถ้าจะบ้านะครับ
หนูรักงอปลาครับพี่น้อง
ออกปลาซาไกนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็น ถ้านี่ถ้าตัดตรงกลางออกนี่จะเป็นคุณแพนเลยเอ้ยไม่ใช่ไอ้คุณช้างเลยนะครับ ถ้าตัดตรงกลางออกนะครับถ้าตัดตรงกลางออกจะเป็นคุณช้าง ตอนแรกว่าจะตัด จะลงทุนตัดผมเองเลยนะครับ แต่ทีนี้คิดไปคิดมาแล้วโอ้ลงทุนเกิน
ปงยากนะครับ
<laughs> ตีเลยแล้ว <laughs> ก็ตีเลยเอาความสุขอีกเหรอ
เดี๋ยวเอาเข้าไปกดพี่น้องมาติด
เออเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเอาไปเจอกันที่บ้านที่เอ่อควานออสนะครับ
ครับผมแล้วคลิปต่อไปเราจะไปบ้านเขา
เดี๋ยวเป็นว่าเราชมคลิปต่อไปดีกว่านะครับ คลิปนี้เรายังอยู่ที่นี่ก่อนดีกว่า
เพราะว่าเราต้องไปเอาหญ้าที่อันนี้ก่อนเนาะ
วันนี้มีหญ้าพันธุ์มาแจกด้วยนะครับหญ้าแจกไว้ปลูกครับ เราว่าจะลงไปขึ้นไปขึ้นมามันเสียเวลานะครับ ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยเอาไปแกล้งควานออสดีกว่านะครับ ควานออสทิ้งนี่หาน้ำตาเล็ดแน่นอนครับ
อืมไม่น่าพักผ่อนเออ
หัวหน้าพรรคของเราเนี่ยถ้าเห็นนี่
น่า
ต้องหาแน่นอนครับ ดูจากสภาพแล้วขนาดเห็นตัวเองในกระจกยังหาเลยนะครับนี่ครับ
อืม
ให้ไปยืนข้างหน้านั่นมั้ยยืนข้างๆมั้ยหันหน้ามานี่ มันแน่มเห็นเหรอติดแน่มเห็นหน้าเจ้าหยดเสงวะ
หนาวบ่รอเลยบ่งอคนสวยครับ
บางเทื่อกับสัตว์บางเทื่อกับสัตว์เลยหยดเสงตัวนี้ นี่ก็จะอยู่กับสมาชิกใหม่ของเราไปเรื่อยๆนะครับ
ผมต้องทำตัวยังไงบ้างครับคอนเทนต์ครับ
จนกว่าควานเตยจะมานะครับ
ผมผมต้องทำตัวยังไงบ้างครับ
ก็ทำตัวให้เป็นปกติอะไรครับ <laughs> คุณพยายาม อย่าทำตัวให้มีพิรุธนะครับทำตัวให้เป็นปกติครับ
ครับ
คุณต้องเข้าไปดูคลิปควันของควานเต้ยนะครับ
อ๋อ
พูดถอยแล้ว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 
นี่เสียงเขาแห้งเลย
ว่าแต่คนบ้า
เบเบบู เบเบบู
ว่าแต่คนบ้า พี่บ้าใช่อีกผมอย่างนี้คงโยกมาอีก วายที่ ยังได้ก็ฝากนำด้วยครับนี่ฝากสมาชิกใหม่ของเรานำ นี่ครับฝากสมาชิกใหม่เฮานำแล้วก็ฝากช่องของเฮานำด้วยครับเอาฝากเอายังนี่ <laughs> เจ้าว่ายังอยู่
ติดตามหอยน้ำแดง
เห็ดมือดีๆเห็ดมือดีๆแต่ แต่เห็ดมือบ่ถึง มันสิเป้มาทางอื่นได้
มันเป็นสิ่งที่ อย่างนี้ดี
แนมแนมข้างหลังแนม อะไรก็ฝากติดตามเรานำด้วยครับฝากสมาชิกใหม่ของเรานำทางวันเตยมากครับครับคลิปดีกับพ่อไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ